สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันในคุยกันหลัง Movie EP Special นะครับ กับการรีวิว โดราเอมอน The Movie โลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะนะครับ ก็อย่างที่เคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่างานรอบสื่อหรือไม่ได้ไปเพราะว่าติดภารกิจส่วนตัวเยอะมากนะครับ แต่ในที่สุดก็ได้ไปดูด้วยตาของตัวเองในโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ เรื่องที่จะมาพูดรีวิวในวันนี้นะครับริวจะแบ่งออกเป็น 3 ประเด็นหลักด้วยกัน แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเนื้อหานะครับ นี่ Go to the Movie นะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาริวได้พูดเอาไว้ว่าจะมารีวิว collectible ticket ของ Doraemon The Movie ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนี่นะครับ ที่ได้มาเป็นลายชิซุกะนะฮะ เป็นเหมือนสะท้อนแสงด้วยนะเนี่ย นี่ไง นะครับ อันนี้ด้านหน้า ด้านหลังจะเป็นนี้ครับ มันเป็นรูปทรงของตั๋วหนังเลยนะครับ feel เหมือนได้ไปดูตัวเดวแบบโรงละครอะไรประมาณเนี้ย นี่ด้านหลัง นะฮะ เริ่มที่ประเด็นแรกนะครับก็คือเนื้อหาแน่นอนนะครับว่าภาคนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือเป็นเนื้อเรื่องใหม่แกะกล่องนะครับไม่ได้อิงจากเนื้อหาตอนสั้นหรือว่ารีเมคมาจากตอนไหนนะครับแล้วก็เป็นภาคที่เราจะเน้นที่เสียงดนตรีเป็นหลักนะครับการไปดูในครั้งนี้นะ ภาพรวมสำหรับริวว่ามันเหมือนกับไปดูแบบคอนเสิร์ตของโดราเอมอนเลยก็ว่าได้นะครับอ้อแล้วภาคนี้ เป็นภาคที่ ฉลองครบรอบ 90 ปีของฟูจิโกะ เอฟฟูจิโอะนะครับนักเขียนการ์ตูนที่เป็นผู้ให้กำเนิดการ์ตูนเรื่องนี้นี่เองนะฮะอย่างที่พูดไปในตอนต้นนะครับว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้เนี่ยเขาจะเน้นไปที่เสียงดนตรีเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ไปดูนะครับช่วง intro เปิดขึ้นมานะครับคือเขาจะเหมือนแบบ ประโคมเสียงดนตรีเสียงอะไรต่างๆใส่เราตั้งแต่เปิดเรื่องเลยนะครับคือมันไล่ตั้งแต่แบบเบอร์เล็กไปเบอร์ใหญ่แบบปุ๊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 บเล้าหูมากตอนที่นั่งดูแบบโอ้โหประโคมเสียงดนตรีใส่หูเราขนาดนี้เลยเหรอจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับตลอดทั้งเรื่องที่ดูอ่ะมัน ดำเนินด้วยเสียงดนตรีแต่ไม่ได้มาจากเครื่องดนตรีเพียงอย่างเดียวนะครับในส่วนนี้ ริวพูดมากไม่ได้เหมือนกันถ้าเกิดพูดมันคือการ spoil เลยไงเพราะฉะนั้นส่วนนี้อยากให้เพื่อนๆไปติดตามแล้วไปรอดูในโรงภาพยนตร์นะครับอีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดเลยคือนอกจากเนื้อเรื่องที่ดำเนินด้วยเสียงดนตรีต่างๆแล้วนะครับ ฉากการบรรเลงเพลงก็สำคัญเหมือนกันสำหรับ The Movie ภาคนี้นะครับที่อยากให้เพื่อนๆได้ติดตามเนาะ คือ ซีนที่โนบิตะนะครับกับชิซุกะไจแอนท์ซูเนโอะรวมถึงโดราเอมอนด้วยเนี่ยคือฉากที่ทุกคนได้มาเล่นดนตรีด้วยกันน่ะริวบอกเลยว่าตอนที่ริวนั่งดูคือขนลุกทุกครั้งกับซีนพวกนี้นะครับที่ The Movie ได้แสดงออกมานะครับคือทุกคนเล่นกันแบบ คือเราดูแล้วเรา enjoy แล้วก็สนุกไปพร้อมๆกับตัวละครในเรื่องนะครับแล้วแต่ละเพลงที่ โชว์ออกมานะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละเพลงนะครับแล้วมีอารมณ์ที่ต่างกันด้วยนะครับแต่โดยรวมก็คือความสนุกและความ enjoy นะครับ คือพอเราดูแล้วอะเสียงดนตรี มันสะกดให้คนดูอยู่กับเพลงได้นะครับแน่นอนว่าเพื่อนๆที่ไปดูจะ ได้ความสนุกสนานกับเสียงดนตรีที่มีอยู่ใน The Movie ภาคนี้ไปตลอดทั้งเรื่องแน่นอนพูดได้เต็มปากเลยครับว่าเพื่อนๆที่ไปดู The Doraemon The Movie ปีนี้ ไม่มีทางผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วยิ่งฉากสุดท้ายฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องนะครับพลาดไม่ได้เลย สำหรับริวดีมากๆฉากสุดท้ายคือแบบ คือขนลุกตอนดูอ่ะริวยกให้เป็นไฮไลท์ที่แบบ คือห้ามพลาดเลยอ่ะเป็นไฮไลท์ที่ดีมากๆนะฮะนอกจากเนื้อหา The Movie นะครับผมแน่นอนว่าทุกปีมันจะมีประเด็นบางอย่างที่เขาสอดแทรกเข้าไปในเนื้อเรื่องด้วยนะครับริวแบ่งออกมาได้2เรื่องนะครับก็คืออย่างแรกก็คือการยอมรับจากเพื่อนหรือคนรอบข้างมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งของโนบิตะนะครับอันนี้เป็น part ดราม่าเล็กๆนะครับอันนี้ลองไปดูในโรงภาพยนตร์กันเองเนาะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ฉากนี้มันจะแสดงให้เราเห็น อีกมุมหนึ่งของโนบิตะนะครับว่า คือเหมือนเป็นการพูดความในใจอะว่าแบบอยากให้ทุกคนยอมรับให้โอกาสหรือแบบให้เขาได้ลองทำอะไรไปร่วมกันกับเพื่อนๆไม่ใช่แบบมากีดกันอะไรเขาไม่ฟังอะไรเขาเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สอง อันนี้ก็อยู่กับตัวละครโนบิตะอีกเช่นกันนะครับก็คือ ประเด็นเกี่ยวกับการฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะครับมีความมุ่งมั่นและตั้งใจในภาคนี้ไปโฟกัสที่ตัวละครโนบิตะดีๆนะครับซึ่ง ก็จากในตัวอย่างนั่นแหละที่เราได้เห็นว่าโนบิตะ เป่า เขาเรียกว่าอะไรนะตัว recorder นะครับที่มันเหมือนขลุ่ยอะ แล้วเสียงมันเพี้ยนออกมาถูกไหมคือเป่าไม่ได้นั่นแหละในภาคนี้ไปเอาใจช่วยพร้อมๆกันในโรงภาพยนตร์นะครับว่าโนบิตะจะสามารถพัฒนาและฝึกฝนตัวเองจนสามารถเป่า recorder ได้ไหมนะครับลองไปดูประเด็นพวกนี้กันในโรงภาพยนตร์นะครับโอเคประเด็นเนื้อหาจบไปนะครับก็มาต่อที่ประเด็นเสียงพากย์นะครับอันนี้ขอพูดถึงตัวหลักก่อนละกันนะครับแน่นอนว่านานาทุกคนกลับมาครบทุกตัวละครนะครับทั้งน้าติ๋มน้านิดน้าพึ่งน้าตุ๊กน้าต่อยนะครับ5ตัวละครหลักครบเซตนะฮะแล้วก็ สำหรับภาคนี้ริวชอบคู่หูของเรื่องก็คือใจแอนกับซูเนโอะนะครับซึ่งในปีนี้แต่ละมุกที่ใส่เข้ามาตอนริวไปนั่งดูอ่ะ ริวนั่งขำแบบมันโดนมันจี้มากมันโดนเส้นริวอ่ะแล้วคนที่ไปดูวันนั้นก็คือแบบขำกันแบบฮาแบบฮาครืนเลยนะฮะ แล้วนอกจากมุกที่เขาใส่นะครับ ในภาคนี้ ซูเนโอะ ไม่รู้ว่าไปกินอะไรมานะครับถึงมีความกล้าที่จะพูดที่แบบ คือเรารู้ๆกันอะว่าถ้าพูดอะไรออกไปอะใจแอนมันจะสนองกลับยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ซูเนโอะพูดไปใจแอนสนองกลับให้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับคือช็อตที่2ตัวละครตัวนี้พูดกันรับส่งมุกอะไรกันอย่างเงี้ย ไม่อยากให้พลาดขำจริงๆมาที่นักพากย์รับเชิญของปีนี้นะครับก็คือพี่แป้งซีบิงนั่นเองนะครับริวพูดได้เลยว่ามันปิ๊งขึ้นมาเลยล่ะ ใครที่ได้ไปดูน่าจะคุ้นกับประโยคติดปากคำนี้นะครับ ก็ต้องพูดก่อนว่าริวเองก็ติดตามพี่แป้งซีบิงมาก็นานตั้งแต่ <laughs> ประถม คือแน่นอนว่า เท่าที่ดูมาเอกลักษณ์ช่องพี่แป้งก็คือการพากย์เสียงตัวละครในเกม พากย์เนื้อเรื่องอะไรที่แบบให้มีความสนุกแล้วก็ตลกเข้าไปด้วยนะครับผมซึ่งผลงานการพากย์การ์ตูนริวเห็นก็หลายเรื่องแล้วนะครับซึ่งผลงานก็ทำออกมาได้ดีนะครับแล้วพอเป็นโดราเอมอน สำหรับริวที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ริวบอกเลยว่า พี่แป้งทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆครับคือเสียงก็เข้ากับตัวละครด้วยนะ โอ้ลืมบอก พี่แป้งพากย์เป็นตัวละคร มิกะนะครับสาวน้อยที่มาจากวิหารฟาเร่นะครับเสียงพากย์ที่ออกมานะครับมีความน่ารักและสดใสมากคือแบบ วู้ฟุ้งฟิ้งอะ ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างครับกับตัวละครนี้นะครับของมิกะก็คือ น้องกวนมากประเด็นต่อมาครับก็คือตัวละครนะฮะ อันนี้เรียกว่าน่าจะเป็น Easter egg ของเรื่องได้เลยนะในฉากวิหารฟาเร่อย่างที่ทุกคนได้เห็นในตัวอย่างนะครับเราจะเห็นตัวละครหุ่นยนต์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นด้วยนะครับซึ่งแต่ละตัวมันก็จะมีเอกลักษณ์รูปร่างหน้าตาเฉพาะจริงๆนะครับไปหาข้อมูลมามันคือตัวละครที่เราเห็นน่ะทีมงานเขาพัฒนามาจาก character ของบุคคลที่มีชื่อเสียง เกี่ยวกับดนตรีนะครับแล้วแต่ละคนที่เขาเอามาคือแบบ legend น่ะคือตำนานทุกคนเลยนะครับมาพัฒนาให้มาเป็นตัวละครในเรื่องนะครับ ริวคิดว่าอย่างน้อยเพื่อนๆที่ไปดูอ่ะจะต้องมีนึกออกมั้งแหละประมาณ 1-2 ตัวละครที่แบบว่าเฮ้ยตัวละครนี้เอาคนนั้นมาตัวละครนั้นเอาคนนี้มาอะไรประมาณเนี้ยนะครับประเด็นสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือฉากนะครับในภาคนี้ แต่ละภาพแต่ละฉากที่เราเห็นน่ะคือสวยมากนะครับทั้งสีสันความสดใสมีออร่าคือแบบมันประกายแบบ โอ้คือริวรู้มาว่าผู้กำกับอ่ะจากของภาคเนี้ยคือผู้กำกับคนเดียวจากปี 2018 นะครับเกาะมหาสมบัติของโนบิตะกับ 2020 นะครับที่เป็นภาค ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ ซึ่งสองภาคนั้นน่ะฉากเฉิกอะไรออกมาก็สวยนะมันคือแบบโอ้ภาคนี้ก็ทำได้ดีมากๆฮะสำหรับ สถานที่ในเรื่องเนาะก็คือวิหารฟาเร่ พูดได้คำเดียวเลยคือมันตระการตาริวมากๆนะครับแล้วช่วงที่มีการบรรเลงดนตรีอะไรประมาณนี้อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเนาะมันก็จะมีเหมือนแบบ ตัวโน้ตดนตรีอะไรที่มันลอยๆขึ้นมาโอ้มันมีสีสันแบบ คือพอมันรวมเป็นกลุ่มเหมือนฝูงปลาใต้ทะเลอ่ะสวยมากจริงๆนะครับผมลองไปสัมผัสด้วยตาตัวเองในโรงภาพยนตร์ดูนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการรีวิวภาพยนตร์โดราเอมอนเดอะมูฟวี่โลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะนะครับริวเชื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มที่มีความชื่นชอบในเสียงดนตรีนะครับหรือเป็นคนแบบ คือสายดนตรีอ่ะเล่นดนตรีฟังดนตรีคือชอบอะไรประมาณนี้ริวว่าภาคนี้เขา service เนื้อหาที่มันเกี่ยวกับดนตรีแบบจัดหนักจัดเต็มแบบไม่มีกักเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเนี้ย แน่นอนหรือว่าชอบชัวร์และแน่นอนนะครับว่าการรีวิวในครั้งนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของริวเท่านั้นที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า โดราเอมอนในภาคนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก่อนจากกันไปก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่า อยากให้ทุกคนสนับสนุนการชมภาพยนตร์นะครับทุกเรื่องนะฮะ คือ ไปดูกันแบบถูกลิขสิทธิ์ในโรงภาพยนตร์นะครับไม่ใช่สนับสนุนพวกเว็บเถื่อนหรือ spoil ฟัง spoil อะไรพวกนี้นะครับมันไม่ได้อรรถรสเท่ากับการที่เราไปสัมผัสด้วยตัวเองในโรงภาพยนตร์หรอกนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย